ครับ สวัสดีครับ ช่องจำลอง ลิ้นเงิน พาพี่น้องมาเที่ยวชมแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือมุมทางฝั่งนครพนม เฮาเหลียวตรงข้ามไปนี่ก็คือฝั่งลาวครับพี่น้อง ฝั่งลาวตรงข้ามนครพนมละ ที่ลานพญานาคหรือลานปู่ศรีสุทโธของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้คันจะมีไฮไลท์หลายบ่อน ประดับไฟสวยงาม เทื่อพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศสวยงาม เทิงประดับไฟเทศบาลตำบล อำเภอเมือง เทศบาลอำเภอเมืองนครพนม เพิ่นประดับไว้เนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงกัน ฮักนครพนมเพิ่นว่า <laughs> อันนี้เป็นประดับไฟ แล้วเฮาก็เดินชมไป ตรงไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นลานพญานาค แล้วก็ตรงข้ามไปก็คือแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง เพิ่นจัดสถานที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวยงาม ตรงนี้คือพญานาค เพิ่นเฮ็ดไว้ให้พี่น้องได้มาเที่ยวชม มานั่งชมบรรยากาศสวยงามครับ ผู้มีลูกเด็กน้อยก็มีเลขลูกน้อยก็มาเที่ยวชม พาลูกมาเต้ามาดูบรรยากาศอันสวยงามริมฝั่งโขงฝั่งจังหวัดนครพนมครับ ตรงไปเนี่ยก็คือลานพญานาคปู่ของเฮาพี่น้อง ปู่พญานาคของเฮาเพิ่นเฮ็ดเป็นพญานาค แล้วก็พ่นน้ำครับ นครพนมมันจัดได้สวยงามครับพี่น้อง ดูเฮ็ดหัวพญานาค กำลังพ่นน้ำให้ใส่หน่วยน้ำโขงครับพี่น้อง พญานาคเจ็ดเศียรพ่นออกไปใส่แม่น้ำโขงครับพี่น้อง สวยงาม แล้วก็ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกบ่อนหนึ่ง เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมากราบไหว้ขอพรจากปู่พญานาคของเฮาเนาะ แล้วก็ผู้ลางคนก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ได้ดังคำมักคำปรารถนาก็มาแก้บนครับ จะมีธูปเทียน มีเครื่องเซ่นไหว้ครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่สิมาแก้บนครับ เนี่ย ปู่ตรงนี้เพิ่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พญานาคเจ็ดเศียรอยู่ตรงนี้ครับ และก็พี่น้องนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณใกล้ 5 โมงแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศยังสวยงามอยู่ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม มากราบไหว้ มาเที่ยวย่างออกกำลังกายก็มีครับพี่น้อง แล้วแต่ ตรง ก็สวยงาม จักหน่อยเขาว่ามี เพิ่นว่ามีตลาดข้างแม่น้ำโขงนี่แหละครับ ตลาดนัดตอนแลง ตลาดคนเดินสวยงาม แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอดบ่อนตลาดครับ พาพี่น้องมาอยู่ตรงหน้า ปู่พญานาคของเฮานี่แหละครับ ตรงลานพญานาคของเฮาครับเนี่ย อ๋อ เนี่ย ตรงนี้เป็น นางรำมารำถวาย พระปู่พญานาคของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่พญานาค ลานพญานาค ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นบนบานได้แล้วกะมาขอพรได้แล้ว ดังคำมักคำปรารถนากะเอานางรำมารำถวาย มาฟ้อนถวายครับพี่น้อง ตรงข้ามไปครับ สุดลูกหูลูกตานี่ก็คือ เป็นเรือ เป็นเรือ เฮาขึ้นไป นั่งกะบัตรคนละ 60 บาทเพิ่นว่า นั่งชมแม่น้ำโขงครับ ผู้ใดอยากลงเรือ ตรงนี้คือสุดเขตแดนสยาม เมืองนครพนม เมืองท่าแขกเพิ่นว่า ว่าจั่งซั้นครับพี่น้อง ตามป้ายเนาะ ผู้ข้าก็บ่ได้รายละเอียดปานใด ก็เอาไปตามที่เห็นครับ มีเรือกำลังจะออกครับ มีนักท่องเที่ยวกำลังลงไปครับ มีสวนหย่อมให้เด็กน้อยได้เล่นครับ ตรง ข้างลานพญานาค แล้วก็ตรงไป มีลูก มีหลานก็มาเที่ยวมาชม พาลูกพาหลานเที่ยวครับ นี่บรรยากาศที่สวยงามที่นครพนมครับ ไหลเรือไฟก็ไหลอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อยู่ท่านี่แหละ บรรยากาศสวยงามอีหลี นครพนมกว้างขวาง น่าเที่ยวน่าชมครับ มีสาวน้อยเมืองสว่างกำลังเดินทาง สิไปหา สาวสามสาวเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเดินนำหน้าไป เดินทางไป อันนี้เฮาก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าริมแม่น้ำโขงฝั่งนครพนมมีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็น อยู่ในช่วงเข้าพรรษา น้ำหลายหลายพี่น้องครับ
น้ำเยอะ
สวรรค์ชายโขงครับพี่น้อง สะพานสวรรค์ชายโขงว่าซั่นเพิ่นว่าครับ สวรรค์อีหลีครับพี่น้อง มาเบิ่งแล้วก็ โอ้ สวยงาม โก้ โก้ปานดาวเลย
ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ดื่มกาแฟก้าวดีคอฟฟี่พลัสหอมๆ ดื่มแล้วสุขภาพดี